นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระอนุรุทธเถระผู้นี้แหละ ได้รับการสถาปนาแต่งตั้งจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือ ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเลิศกว่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทางฝ่ายผู้ที่มีจักขุทิพย์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระอนุรุทธเถระผู้นี้ มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเข้าฌานออกฌาน ไม่น้อยไปกว่าภิกษุรูปอื่นๆเลย จะเห็นได้ว่าจากการที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในการเวลาที่จะเข้าสู่พระปรินิพพานนั้น พระพุทธองค์ ได้ทรงเข้าฌาน แล้วออกจากฌาน เข้าฌานแล้วออกจากฌาน ตั้งแต่ฌานเบื้องต้นไปตามลำดับจนกระทั่งถึง ฌานขั้นสูงสุด และก็ยังได้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ การเข้าฌานออกฌานของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะ ดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปนั้น พระอนุรุทธะนี่แหละ เป็นผู้ที่ตามรู้ตามเห็น ไปทุกขณะทีเดียว เหมือนดังที่มีแสดงไว้ว่า ในขณะที่พระพุทธองค์ทรงเข้าฌานไปตามลำดับนั้น พระอานนท์ก็ได้ถามพระอนุรุทธะเถระว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วหรือ พระอนุรุทธะก็กล่าวว่า อานนท์ผู้มีอายุ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นยังไม่ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปหรอก แต่กำลังทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติอยู่ ขณะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังทรงออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้ว เข้า เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ออก จากเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานสมาบัติแล้ว เข้า อาจินจัญญายตนะฌาน ออก จากอากินจัญญายตนะฌานสมาบัติแล้ว เข้า วิญญาณัญจายตนะฌาน ออกจากวิญญาณัญจายตนะฌานสมาบัติแล้ว เข้า อากาสานัญจายตนะฌาน ออกจากอากาสานัญจายตนะฌานสมาบัติแล้ว เข้าจตุตถฌานต่อไป ออกจากจตุตถฌานแล้วเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วเข้าทุติยฌานต่อไป ออกจากทุติยฌานแล้วเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วเข้าจตุตถฌาน บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงออกจากจตุตถฌานแล้วเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปตามลำดับ แห่งการพิจารณาองค์แห่ง จตุตถฌานนั้น พร้อมกับการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านผู้ฟังคะ นี้แหละ ปัญญาอันยอดเยี่ยมของพระอนุรุทธเถระ ที่ตามรู้ตามเห็น ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น เข้าฌานออกฌาน ก่อนที่จะดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไป ครั้นเมื่อภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วจากพระอนุรุทธเถระ ในบรรดาภิกษุที่ยังไม่สิ้นกิเลสตัณหายังไม่สิ้นราคะ ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันตบุคคล ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากความเศร้าโศกเสียใจได้ จึงรำพึงรำพันบ่นเพ้อขึ้นมาว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า มาเข้าสู่พระปรินิพพานไปเร็วนัก พระสุคตอันตรธานเร็วนัก ส่วนภิกษุทั้งหลายผู้ที่ปราศจากราคะแล้ว บรรลุเป็นพระอรหันตบุคคล เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ เมื่อได้ทราบจากพระอนุรุทธเถระว่า บัดนี้พระพุทธองค์ดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้ว จึงได้พิจารณาอยู่ว่า สังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วย่อมมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่ยกเว้นเลย แม้แต่พระบรมศาสดา ผู้ที่เป็นเจ้าแห่งธรรมทั้งหลาย ส่วนพระอนุรุทธะก็ได้ตักเตือนภิกษุเหล่านั้นว่า อาวุโส พวกท่านอย่าได้เศร้าโศกเสียใจร่ำไรไปเลย เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสบอกไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความพลัดพรากจากสิ่งและบุคคลอันเป็นที่รักที่ชอบใจทั้งสิ้นนั้น จะต้องมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งใดที่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้ว ย่อมจะต้องมีความแตกทำลายไปเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าได้ทำลายไปเลยดังนี้ ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ ครั้น เมื่อถึงเวลารุ่งเช้า พระอนุรุทธะจึงสั่งท่านพระอานนท์ให้ไปแจ้งข่าวการเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ของพระบรมศาสดา แก่มัลลกษัตริย์กุสินารา พระอานนท์จึงเข้าไปในกรุงกุสินาราแจ้งข่าวนี้ให้มัลลกษัตริย์ได้ทราบโดยทั่วถึงกัน ท่านผู้ฟังคะ ในการต่อมาอีกไม่นานนัก พระอนุรุทธเถระผู้นี้แหละ ก็ได้เข้าจำพรรษาเป็นครั้งสุดท้ายอยู่ที่ เวลุวคามในแคว้นวัชชี แล้วได้ดับขันเข้าสู่ปรินิพพานไป ภายใต้พุ่มไผ่พุ่มหนึ่งในเวลุวคามนั้น ประวัติของพระอนุรุทธเถระที่ดิฉันได้อัญเชิญมาแสดงโดยย่อๆนี้ก็หวังว่า คงจะก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งแก่ท่านผู้ที่สนใจ รับฟังพระธรรม ข้อนี้บ่งบอกให้รู้ว่า ผู้ที่มีบุญเมื่อได้กระทำกุศลอันใดไว้แล้ว เมื่อได้ตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาสิ่งใด ก็จะได้สมดังความปรารถนา เหมือนดังเช่นพระอนุรุทธเถระได้บำเพ็ญมาแล้วเป็นตัวอย่างแก่เราทั้งหลายในบัดนี้ ดังนั้น ในกาลเวลาใดที่ท่านได้กระทำกุศลเอาไว้แล้วด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ หรือว่าเจริญวิปัสสนาภาวนา เมื่อประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่สติปัญญาของท่านแล้ว ปรารถนาในสิ่งใดที่ไม่ผิดตามทำนองคลองธรรม ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งความปรารถนาไว้ในสิ่งนั้น ในที่สุด ก็จะสมดังความปรารถนาค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ